สวัสดีค่ะ ดิฉันวนิชาค่ะ อดีตเคยทำงานประจำค่ะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่จะสรรหาอาหารเสริมเนี่ยค่ะมาดูแลสุขภาพ เพราะด้วยวัยที่สูงขึ้นนะคะ เป็นคนที่นอนไม่หลับค่ะ ตื่นขึ้นมากลางดึกประมาณตี 2หรือว่าตี 3เนี่ยค่ะของทุกคืน ใครก็ตามค่ะที่นอนไม่หลับแล้วตื่นขึ้นมาพยายามข่มตาให้หลับแล้วมันไม่หลับเนี่ยค่ะจะรู้สึกทรมานมากๆเลยนะคะ แล้วในช่วงนั้นนะคะดิฉันก็อยู่ในช่วงของวัยทองค่ะ ผู้หญิงที่อยู่ในวัยทองเนี่ยค่ะจะรู้ดีนะคะว่าอาการบอกไม่ถูกอะค่ะ ก็คือมันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวค่ะ รู้สึกว่าร่างกายตัวเอง ถดถอยค่ะ แล้วก็ไม่สดชื่น ไม่พร้อมที่จะเดินต่อนะคะ แล้วเวลาขับรถเนี่ยก็จะหาวอยู่ตลอดเวลาค่ะ รู้สึกว่ามันอ่อนเพลียเหมือนจะไปต่อไม่ได้ค่ะ หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักโกเรจินดีค่ะ ดิฉันก็ขอดูนะคะว่าส่วนผสมของโกเรจินดีเนี่ยมีอะไรบ้าง ทันทีที่ดิฉันดูว่าโกเรจินดีเนี่ยค่ะมีส่วนผสมอะไรบ้างเนี่ยค่ะ Amazing มากเลยนะคะค่ะ เป็นส่วนผสมที่แบบว่าทั้งราชาและราชินีสมุนไพรเนี่ยค่ะมาอยู่รวมกันค่ะ ดิฉันก็ตัดสินใจทานทันทีนะคะ เพราะว่าสโลแกนของโกเรจินเขาบอกว่า 1 เม็ดตกถึงท้องรับรองเห็นผลค่ะค่ะทันทีที่ทานนะคะ สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ก็คือสมคำบอกเล่านะคะ ก็คืออันดับแรกเลยค่ะ ดิฉันนอนหลับลึกหลับสบายค่ะม้วนเดียวจบก็คือไม่ตื่นขึ้นกลางดึกอะค่ะ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่รู้จักจนกระทั่งวันนี้ค่ะ 4 ปีดิฉันได้ใช้โกเรจินมาโดยตลอดค่ะ ในวัย 60 ปีอย่างดิฉันเนี่ยค่ะ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยและร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็นอนหลับลึกหลับสบาย ดิฉันถือว่าโกเรจินดีเนี่ยค่ะเป็นตัวช่วยหลักที่ทำให้ดิฉันแข็งแรงนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆ มาดูแลสุขภาพดิฉันแนะนำนะคะโกเรจินดีค่ะ และในวันที่ 2 กันยายนนี้นะคะโกเรจินดีครบรอบ 12 ปีค่ะ เขาก็จะมีงานวิชาการนะคะ ชื่องานว่าโกเรจินดีครบรอบ 12 ปีรักนี้ไม่มีนอกใจ เป็นงานวิชาการนะคะ อยากรู้ว่าโกเรจินดีดีอย่างไง ให้เข้าร่วมงานในเฟซไลฟ์นี้นะคะ และในงานพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับท่านที่เข้าร่วมงานเนี่ยค่ะเขาก็จะแจกโกเรจินดีมูลค่า 555 ก็คือ 555 บาทเนี่ยค่ะ ไปทานแล้วก็ไปดูแลสุขภาพกันค่ะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ให้กับคนที่ท่านรัก หรือว่าคนที่ท่านรู้จักค่ะ ให้เข้าร่วมงานนี้นะคะ รับโกเรจินดีไปทานดูแลสุขภาพกันค่ะ สำหรับดิฉันนะคะโกเรจินดี รักนี้ไม่มีนอกใจ